ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็พอดี ไป ได้มะกอกมาครับ วันนี้ผมว่าจะมาทำน้ำพริกมะกอกนะครับเป็นมะกอกป่านะครับ หน้าตาก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำน้ำพริกมะกอกกินกับผักนึ่งนะครับ ครับไปดูวิธีการทำนะครับน้ำพริกมะกอกสูตรของผมครับ เป็นสูตรปลาเค็มนะครับอันนี้ใส่ปลาเค็มครับ ดูครับ ครับ แต่ทีนี้ก็มาดูส่วนประกอบของน้ำพริกมะกอกนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใส่ปลาเค็มนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นพริกนะครับผมจะใช้พริกหยวกอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นพริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น หอมกระเทียมนะครับ ตัวหลักก็คือปลาเค็มนะครับ ครับแล้วก็ มะกอกนะครับผมใช้อยู่สาม สามลูกนะครับ ก็จะมี ผักชีนะครับก็จะมี ผงชูรสนะครับ เกลือครับนิดหนึ่งนะครับ ครับทั้งหมดนี้เดี๋ยว เอามาตำรวมกันครับเป็นน้ำพริกมะกอกครับ ไปดูวิธีการทำนะครับ สำหรับพริกนะครับก็จะเอาไปย่างไฟเหมือนกันครับ ถ้าท่านดูนะครับระวังมีเชื้อราอยู่ในพริกด้วยนะครับ คอยเช็คดูด้วยนะครับเวลาจะตำนะครับ บางครั้งบางครั้งนะครับพริก มีเชื้อราอยู่ข้างในนะครับเราไม่ได้ทันได้ดูนะครับก็เป็นอันตรายกับ ร่างกายของเรานะครับ พริกนี้ เดี๋ยวต้องเอาไป ล้างน้ำล้างน้ำนิดนึงนะครับ แค่เอาผ่านน้ำนะครับเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นมีอะไรอยู่นะครับ พริกผมจะใส่ใส่พริกชี้ฟ้าด้วยนะครับเพราะว่า ต้องการความเผ็ดนิดนึงนะครับ เพราะน้ำพริกมะกอกต้อง ออกเผ็ดนิดนึงจะได้อร่อยครับเดี๋ยว เอาไปล้างน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ล้างฝุ่นออกครับ นิดนึงนะครับแค่นี้เองครับ กระเทียม กระเทียมก็เผาด้วยครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาปลาเค็มนี้ไปย่างไฟกันนะครับ นี่นะครับ โอเคแล้วครับขนาดนี้ครับเดี๋ยวข้างในก็สุกพอดีแล้วครับ เมื่อกี้ลืมแนะนำนะครับ ใส่หอมแดงสักสามหัวนะครับ เอาไปเผาไฟครับ โอเคครับ ครับทีนี้ก็มาดูกันตำนะครับ หอมแดงนะครับผมจะเอา ตรงราก หอมแดงออกนะครับ อย่างนี้นะครับ บีบนะครับ
กระเทียมก็แกะเอาแต่ข้างในนะครับ
ทีนี้ผมจะตำ กระเทียมกับหอมแดงก่อนนะครับ แล้วก็เอาพริกใส่ครับตำครับ ผมจะใส่เกลือนิดนึงครับ แต่ไม่เยอะนะ เพราะว่ามันปลาเค็มมันเค็มอยู่ครับ ผงชูรสครับ ทีนี้ก็จะใส่ปลาเค็มนะครับ ก้างไม่ได้ใส่นะครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้ผมจะใส่ ผัก ผักชีนะครับ ผักชีอาจจะใช้ใส่เยอะหน่อยเพราะผมชอบนะครับมันหอมดีครับ ต้องมีกลิ่นหอมของผักชีด้วยนะครับน้ำพริก จะอร่อยครับ ผักชีนี่เราเราไม่ได้มาประดับนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของรสชาติเหมือนกันนะครับ สำหรับน้ำพริกมะกอก เจ้าอื่นไม่รู้นะครับสำหรับผมก็แบบนี้แหละครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะใส่มะกอก อันนี้เป็นมะกอกป่านะครับผม มะกอกป่าต้องเลือกที่มันสุกนะครับ นี่ครับ ถ้าสุกก็จะออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็บีบใส่ครับ ผมจะใส่สามลูกนะครับ ถ้าสุกแล้วมันก็จะ เนื้อมันจะเละๆนะครับ นี่ครับ ไป น้ำมะกอกออกนะครับ บีบแล้วก็เอาเนื้อข้างในด้วยนะครับเอาน้ำมันด้วย บีบออกมาให้หมดครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้านะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเอาน้ำล้างครกใส่ในนี้อีกทีนะครับผม ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ ล้างทั้งสากครกเลย เสร็จแล้วก็ตัก ราดในน้ำพริกนะครับ ใส่ให้พอคลุกคลิกนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นผักที่จะมากินกับน้ำพริกมะกอกนะครับ ก็จะมี ผักกวางตุ้งนะครับ หรือว่าผักกาดจ้อนนะครับ แล้วก็จะมีฟักทองนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปนึ่งก่อนนะครับ นึ่งเพื่อ เอามากินกับน้ำพริกมะกอกนะครับ แต่ถ้าท่านมีผักอื่นๆนะครับ เอามานึ่งรวมกันก็ได้นะครับ อันนี้ผมมีแค่นี้นะครับ ผมก็จะใช้แค่นี้แหละครับผม ใกล้สุกแล้วนะครับ นิดนึงครับ โอเคแล้วครับผม ก็ใช้ได้ครับ โอเคครับผม ครับก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำพริกมะกอกนะครับสูตรปลาเค็มนะครับอันนี้ใส่ปลาเค็มนะครับไม่ได้ใส่ปลาแห้งนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม รสชาตินี่ จะมีกลิ่นหอมของผักชีนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะกอกนะครับ กินกับ ผักกาด กวางตุ้งนึ่งนะครับ แล้วก็ฟักทองนึ่งนะครับถ้ามีผักอื่นๆเอามานึ่งด้วยกินด้วยก็อร่อยเหมือนกันครับ อันนี้ผมหาได้แค่นี้ก็จะเป็นแค่นี้แล้วครับผม ครับ ถ้ามีพวกบวบเหลี่ยมหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เอามานึ่งกินกับน้ำพริก มะกอกได้เหมือนกันครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผม รสชาตินี้ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะครับถ้าได้ลองทำตามที่ผมทำนะครับก็ประมาณนี้นะ รสชาติอร่อยครับ ครับถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง ครัวลุงรงค์นะครับหรือว่าครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์เนี่ยนะครับ ตามได้เลยนะครับผมจะทำ อาหารพื้นบ้านต่างๆที่ชาวบ้านเขาทำทานกันนะครับ มาให้ท่านได้ลอง ทำตามดูนะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับรับรองไม่ผิดหวังครับรสชาติถูกใจแน่นอนครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ มาครับท่านผู้ชม มากินข้าวด้วยกันครับกินน้ำพริกมะกอกนะครับกินกับผักนึ่ง ผักกาด นึ่งแล้วก็ฟักทองนึ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชม อร่อยมากครับ